โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการสาธิตเครื่องเวกตอนนะฮะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของที่เยอรมันนะครับ โอเค อาจารย์เป้อธิบายได้เลยครับ
ขั้นตอนแรกครับ1ครับ ใส่ถ่าน ด้านลบไว้ในนะครับ บวกไว้นอก4ก้อนนะครับผม
ทั้งหมด 4 ก้อนเลยนะครับตรงนี้
ครับผม4ก้อนปิดฝาครับ2นะครับผมเติมน้ำมันเบนซินนะครับ เติมเบนซินในถังเล็กนะครับผม เติมประมาณสัก1 ลิตร ประมาณนะฮะไม่ต้องเติมจนเต็มนะฮะ เพราะเวลาเราหิ้วเครื่องเนี่ย มันจะทำให้กระชอกแล้วก็หก นะ เติมเบนซิน3ครับ เติมดีเซลครับผมผสมน้ำยา นะครับฆ่ายุง มีดีเซล ถังนี้ประมาณ6 ลิตรจะเติมประมาณสัก5 ลิตรครึ่งอะ5 ลิตรครึ่งไม่ต้องเติมเต็มนะครับถ้าเต็ม มันจะทำให้ กระชอก เวลาเอียงหรือว่าเดินไปเดินมาครับจากกระชอกมันจะเลอะครับ4ครับผม เปิดวาล์วครับ ดึงขึ้นนะครับ on กดลง off นี้เราจะสตาร์ทเครื่องดึงขึ้นนะครับ on 5ครับผมกดปุ่มสีแดงนะครับจะมีเสียงติ๊ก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 แสดงว่ามีไฟฟ้าครับ พอมีไฟฟ้าปุ๊บ6ครับปั๊มลมครับ ปั๊มเรื่อยๆนะครับปั๊มไปเรื่อยๆจนกว่าจะติดนะครับ
อ๋อกดลงก็คือปิดเครื่องนะครับ
ครับ 10 ครับผมกดลงปิดเครื่องนะครับ10นะครับเปิดฝาถังนะครับเพื่อระบายอากาศแรงดัน ในถังนะครับ โอเคเปิดไว้สักประมาณ5 นาทีนะครับผม เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ ครับผมเรียบร้อยครับผมขั้นตอน
โอเค นั่นก็คือวิธีการสาธิตเครื่องพ่นหมอกควันนะครับกำจัดยุงและแมลง ยี่ห้อตัว เรกตอนจากเยอรมันนั่นเองนะฮะ ขอบคุณนะครับ